อีฟไลฟ์สดบอกตกใจกานต์เจอคุกไม่รอลงอาญา แต่ทำผิดก็ต้องรับโทษ อีฟอภิชญาหรืออีฟแม็กซิมอดีตแฟนสาวของเสกโลโซไลฟ์สดด้วยสีหน้าสีตาสุดสดใสมาในชุดแซนตี้แสนสวย พูดถึงการชนะคดีฟ้องหมิ่นประมาทกานต์วิภากรศุขพิมายภรรยาของเสกโลโซทั้งสี่คดีรวด และศาลอาญาตัดสินให้การรับโทษจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญา ซึ่งแม้อีกฝ่ายจะทำการประกันตัวออกไป และเตรียมตัวไปสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์แต่ทางด้านอีฟก็ไม่ได้มีอาการวิตกอะไรประกาศก้องผ่านไลฟ์ขายของว่า สู้แล้วชนะแล้ววันนี้วันของอีฟมีข่าวดีแต่เข้าเลยเราไม่ได้ฟ้องเรียกค่าเสียหาย อีฟฟ้องให้ได้รับโทษและให้เป็นตัวอย่างของสังคมด้วยว่าในโลกโซเชียลจะไปโพสต์ด่าใครมั่วซั่วไม่ได้ แม้กระทั่งไม่เอ่ยชื่อก็สามารถเอาผิดได้อันนี้ก็ต้องยกความดีให้ทนายด้วยเพราะทนายเก่งมาก ทำสืบให้พบว่าที่เขาโพสต์น่าหมายถึงเราคือหลักฐานเราก็ชัดเจนในสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วด้วย เราก็ฟ้องตามหลักฐานที่มีเลยที่โพสต์ก็คือผลจากการกระทำจริงๆ จริงๆก็ไม่ได้ถือโทษโกรธหรือแค้นอะไรนะไม่ได้ติดใจอะไร แต่ในสิ่งที่เขาทำคือคนทำผิดก็สมควรจะต้องได้รับโทษนะคะไม่ใช่ว่าทำผิดแล้วเราปล่อยเลยตามเลย เขาก็ไปทำผิดเรื่อยๆคนบางคนให้อภัยง่ายๆเขาก็ไม่ได้สำนึก เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายไปค่ะตอนที่พี่ทนายโทรมาบอกก็ตกใจเหมือนกันเพราะคดีที่หนึ่ง สอง สามก็รอลงอาญาเราก็คิดว่าอันนี้ก็คงจะรอเหมือนกันก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นแบบนี้